ถ้าชาวมีนจะประสบความสำเร็จจะเจริญรุ่งเรืองอะไรต่างๆตามความหมายของมหาอุดนี้ต้องมีบุตรมีบริวารมีลูกน้องดีหรือมีคนที่อายุน้อยกว่ามีนจะเป็นหัวหน้าจะเป็นเจ้านายก็ได้โอกาสมาแล้วครับดาวพฤหัสโคจรเข้าเรือนปุตตะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับชาวมีนเน้นย้ำนะถ้าจะดวงดีแล้วเนี่ย ไม่เปลี่ยนไม่ได้นะ ไม่เปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของวงการดาราศาสตร์โหราศาสตร์เลยครับดวงดาวสำคัญหลายดวงครับมีการโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถึงหกครั้งครับดาวตรีเทพพฤหัสเสาร์ราหูโคจรเปลี่ยนแปลงร่วมกันรวมกันเนี่ยหกครั้งเลยนะครับปกติพระเสาร์สองปีครึ่งสามปีโคจรเปลี่ยนแปลงราศีหนึ่งครั้งนะครับ พระราหูปีครึ่งเปลี่ยนแปลงราศีหนึ่งครั้งครับดาวพฤหัสทุกๆหนึ่งปีเปลี่ยนแปลงหนึ่งครั้งครับในการย้ายราศี แต่ในปีนี้ครับ พระเสาร์เควาโคจรย้ายราศีเพียงหนึ่งปีเนี่ยถึงสองครั้งและเป็นการโคจรแบบวิกลจริตวิปริตหนึ่งครั้งครับรวมถึงเหตุการณ์ในหน้าประวัติศาสตร์ที่เรากำลังจะมาทำใน อี พี นี้ครับดาวพฤหัสจะโคจรเดินหน้าเร็วเสิร์ชองศาโคจรแบบวิปริต จากราศีเมถุนบนท้องฟ้านะครับเข้าสู่ราศีกรกฎเสวยตำแหน่งอันเป็นมหามงคลนะครับคือมหาอุดพลิกชีวิตพลิกชะตา ชาวสิบสองลัคนาราศีมนุษยชาติทุกคนบนพื้นปัตตภีนี้นะครับจะได้รับแรงสั่นสะเทือนจากดวงดาวตรีเทพทั้งสามดวงครับที่โคจร ร่วมกันรวมกันถึงหกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงเป็นช่วงเวลาอันสำคัญครับของโลกใบนี้จะเกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นมากมายครับผมพูดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับว่าปีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเริ่มเห็นเค้าลางและบางเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับตรงนี้เองครับ เป็นจุดที่ทุกท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับต้องตั้งสติให้ดีต้องมีปัญญาครับเพราะช่วงจังหวะเวลาที่ดวงดาวโคจรวิกลจริตเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ครับใครเฮงใครรวยใครประสบความสำเร็จก็ยิ่งใหญ่เลยครับเพราะฉะนั้นครับมันเป็นช่วงจังหวะเวลาสำคัญจริงๆของทุกคนบนโลกใบนี้นะครับวันนี้ครับเราจะมาดูกันครับว่าสิบสองลัคนาราศีท่านเกิดราศีใดลัคนาใดครับหลังจากดาวพฤหัสโคจร เปลี่ยนแปลงในช่วงไตรมาสสุดท้ายสองตุลาคมจนถึงยี่สิบสามธันวาคมนี้ครับ อยู่ในราศีกรกฎเสวยตำแหน่งมหาอุจชั่วคราวนะครับชั่วคราวเท่านั้น ตรงนี้แหละ เป็น บุตรหมายสำคัญเป็นช่วงเวลาสำคัญที่จะได้รู้ดำรู้แดงรู้ดีรู้ร้ายของทั้งสิบสองลัคนาราศี เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปผ่าดวงชะตาไปเจาะลึก กับลัคนาราศีของท่านครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ลัคนาราศีมีนเป็นช่วงจังหวะเวลาที่สำคัญที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเป็นช่วงพลิกชะตาชีวิต อย่างแท้จริงครับชาวลัคนาราศีมีนดาวประจำตัวของชาวมีนครับคือดาวพฤหัสเนี่ยผมพูดทั้งสิบสองลัคนาราศีมาเนี่ยคนที่เป็นพระเอกจริงๆดิ จะบอกว่าเป็นมีนเป็นธนูครับเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประจำลัคนาราศีมีนอาจจะมีอีกสองราศีก็คือกรกฎและมังกรที่ดาวพฤหัสไปทับไปเล็งนะ เนี่ยสี่ราศีเนี่ยคือได้รับ ผลกระทบในเชิงที่ดีร้ายแรงเต็มๆที่สุดครับ แต่โชคดีที่ชาวมีนเนี่ยได้รับผลในเชิงดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเชิงควรระวังเนี่ยนิดหน่อยจากดาวเสิร์ชองศาดาวโคจรวิปริตเดินหน้าเร็วนะอันนั้นระมัดระวังนิดหน่อยครับแต่เรื่องดีมีเยอะมีเยอะจากอะไรครับช่วงตั้งแต่สองตุลาคมถึงยี่สิบสามธันวาคมตีไปกลมๆคือไตรมาสสุดท้ายสามเดือนสุดท้ายของปีหกแปดดาวประจำตัวของชาวมีนจะเสวยตำแหน่งอันเป็นมหามงคลคือมหาอุดแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ ชัยชนะนะครับอ่าความโด่งดังความโดดเด่นความมีพลังนะอ่าการมีอำนาจความสำเร็จ นี่คือตำแหน่งมหาอุดโดยสรุปนะสรุปเป็นภาษาฟังง่ายๆนะครับ และโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะแปลว่าอะไรแปลความว่าถ้าชาวมีนจะประสบความสำเร็จจะเจริญรุ่งเรืองอะไรต่างๆตามความหมายของมหาอุดนี้ต้องมีบุตรมีบริวารมีลูกน้องดีหรือมีคนที่อายุน้อยกว่ามีนจะเป็นหัวหน้าจะเป็นเจ้านายก็ได้มีสองความหมายอายุน้อยกว่ากับเป็นบุตรบริวารลูกน้องที่จะอายุเยอะหรือน้อยกว่าก็ได้นะครับสองความหมายดีนะฟังไม่ทันฟังซ้ำดีๆครั้งหนึ่ง ที่ดีนะมีคนสองกลุ่มนี้ที่ดีไม่จำเป็นต้องดีทุกคนหรอกแต่มีบางคนที่ดีก็พอแล้วนะครับหรือดีทุกคนยิ่งดีนะจะส่งเสริมชาวมีนนี่คือข้อที่หนึ่งนะจะส่งเสริมชาวมีนได้เป็นอย่างดีนี่คือปัจจัยที่หนึ่งเพราะนั้นต้องเลือกเฟ้นให้ดีคนรอบกายลูกน้องบุตรบริวารช่วงนี้ต้องทำให้เขาส่งเสริมเราข้อที่สองครับชาวมีนต้องเปลี่ยนตัวเองข้อนี้สำคัญ เพราะดาวพฤหัสเข้าเรือนปุตตะปุตตะคือการเกิดใหม่ด้วยการเริ่มต้นใหม่แปลกใหม่นะครับสิ่งแปลกใหม่ความก้าวหน้า การที่ สามารถออกจาก safe zone ออกจากกรอบนะครับนะอ่าสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตนะครับกล้าคิดใหม่ทำใหม่ ทันสมัย นะข้อนี้ข้อที่สองนะแต่ข้อที่สามนี่สำคัญคือชาวมีน ต้องมีหลักการนะครับต้องอาศัยหลักวิชาการอาศัยหลักการครับ ดาวพฤหัส ไม่เป็นดาวที่ตามใจฉันตามใจชอบอะไรก็ได้คิดเอาอยากจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ครับดาวพฤหัสคือดาวครูดาวแพทย์ดาวหมอดาวอัยการตุลาการผู้พิพากษาดาวทนายความดาวนักการบัญชีดาวนักวิชาการนะดาวศาสนาดาวพระดาวนักบวชนะครับเพราะฉะนั้น เป็นดวงดาวที่ว่าด้วยเรื่องของเหตุผลความน่าเชื่อถือสถิติ certificate ใบรับรองนะครับงานวิจัยจะทำธุรกิจจะทำอะไรก็ตามต้องมีสถิติรองรับต้องมีเหตุและผลต้องดูน่าเชื่อถือนะครับ ต้องไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดจรรยาบรรณไม่ผิด ประเพณีนี่คือสำคัญครับชาวมีนเพราะดาวพฤหัสเขาไม่ชอบเรื่องเหล่านี้หรือเขาชอบเรื่องอะไรเราต้องรู้ดังที่ผมบอกนะครับเพราะนั้นมีเพื่อนมีที่ปรึกษาหรือทำอาชีพเกี่ยวกับอาชีพที่ผมพูดไปเนี่ยโดยตรงโดยอ้อมนี่ดีมากนะครับ และดาวพฤหัสเนี่ยนอกจากเป็นดาวประจำตัวเป็นดาวการงานด้วยดาวกรรมะ นะเพราะนั้นชาวมีนหลายๆคนเนี่ยโดยส่วนใหญ่ละกันไม่ใช่ทุกคนโดยส่วนใหญ่เนี่ย ทำงานด้วยใจ นะ งานกับตัวเรามันผูกกันมันออกห่างกันไม่ได้คือเครียดก็ส่งผลกระทบด้านงานมีความสุขมีพลังก็ส่งผลดีด้านการงานเยอะกว่าราศีอื่นๆนะครับเพราะดาวประจำตัวเป็นดาว ดวงเดียวกับดาวการงานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวการงานเป็นมหาอุดเข้าเรือนปุตตะมีหลายคนมีโอกาสเปลี่ยนงานใหม่เริ่มงานใหม่หรืองานเดิมธุรกิจเดิมนั่นแหละแต่มีคนใหม่ๆเข้ามามีไอเดียใหม่ๆมีโปรเจกต์มีโครงการใหม่ๆเข้ามามีสิ่งใหม่ๆที่เราต้องทำต้องสนุกต้องสู้ต้องเริ่มต้นก็ได้นะครับบางทีแค่เริ่มต้นในช่วงไตรมาสสุดท้ายนี้นะเพราะนั้นการงานจะอยู่เฉยๆไม่ได้จะทำเดิมๆไม่ได้นะถ้าการงานธุรกิจของมีนเนี่ยปล่อยเดิมๆจะบอกว่าไม่เห็นมีอะไรดีเลยไม่ได้นะท่านต้องหาจุดเปลี่ยนและไม่ใช่เปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะต้องเปลี่ยนใหญ่หรือเปลี่ยนหลายอย่างเพราะฉะนั้นครับชาวมีนดาวการงานเนี่ยเป็นดาวประจำตัวชาวมีนนะครับมันพลาดไม่ได้เลยนะชาวมีนเป็นคนที่งานคือตัวเราเราคืองานนะงานคือเราเราคืองานนะเพราะฉะนั้น อารมณ์เราสำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสมาแล้วครับดาวพฤหัสโคจรเข้าเรือนปุตตะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับชาวมีนเน้นย้ำนะถ้าจะดวงดีแล้วเนี่ย ไม่เปลี่ยนไม่ได้นะ ไม่เปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับเรื่องการงานต้องหาจุดเปลี่ยนต้องเปลี่ยนหลายอย่างต้องเปลี่ยนไปในทางที่ดีอะไรที่เคยไม่ดีอยู่แล้วนะอะไรที่รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีเนี่ยต้องจัดการเปลี่ยนแปลงครับเนี่ยและชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองแน่นอนนะครับอ่า แต่ทีนี้ข้อควรระวังข้อควรระวังเนี่ยคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเนี่ย โคจร นะ ได้ตำแหน่งมหาอุดก็จริงแต่เป็นการเสิร์ชองศาในทางโหราศาสตร์คือการเดินหน้าเร็วโคจรวิกลจริตวิปริตนะครับเพราะนั้นเรื่องทั้งหมดที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะดีจะเจริญรุ่งเรืองแต่สิ่งที่ต้องระวังครับเมื่ออะไรที่มันเดินเร็วเราวิ่งเราทำอะไรเร็วๆเนี่ยข้อผิดพลาดมีไหมมีโอกาสไหมมีโอกาสนะครับต้องระมัดระวังข้อผิดพลาด นะการตกหล่นหลงลืมนะครับผิดพลาดลืมประมาท นะครับหรือปัญหาที่มันมาแบบเซอร์ไพรส์คาดไม่ถึงปัญหาที่เราคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงเนี่ยมันอาจจะทำร้ายทำลายเราได้ในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับ อีกทั้งดาวเสิร์ชคือดาวเดินหน้าเร็ว ต้องบอกอย่างนี้ครับเวลาดาวเดินหน้าเร็วเนี่ยมันทำให้เราต้องเหนื่อยเยอะนะครับจึงสำเร็จเหมือนเราวิ่งเนี่ยเราเหนื่อยไหมเดินไม่เหนื่อยวิ่งแล้วมันเหนื่อยนะครับมันต้อง อีกประการก็คือเราต้องแข่งขันกับตัวเอง แข่งขันกับเวลาด้วยนะครับแล้วแข่งขันกับผู้อื่นด้วยในบางครั้งบางที นี่แหละ องค์ประกอบของการเดินหน้าเร็วของดวงดาวนะครับแต่ข้อดีการเดินหน้าเร็วเนี่ยบางทีเราสามารถก้าวข้ามก้าวผ่านบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำต้องหาวิธีการในการก้าวข้ามก้าวผ่าน เช่นขั้นตอนมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจึงสำเร็จเราอาจจะหนึ่ง สามและห้าได้เลยนะครับอันนี้คือข้อดีนะแต่เราต้องคิดพลิกแพลงให้ทันด้วยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเพราะนั้นเป็นช่วงเวลาพลิกชีวิตพลิกดวงชะตาที่ดาวประจำตัวได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีมีนใช้ช่วงจังหวะเวลานี้ให้เป็นประโยชน์อย่าปล่อยชีวิตแบบเรียบๆเฉยๆนะครับไม่เช่นนั้นมันปล่อยโอกาสพลาดไปนั่นเองครับรวมถึงเรื่องที่ต้องระวังผมได้เตือนท่านแล้วนะครับเอาละเข้าสู่ช่วงวินาทีที่สำคัญที่สุดครับ วินาทีต่อจากนี้นะครับ ผมจะเผยเคล็ดลับจะบอกเคล็ดลับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในการรับดาวพฤหัสให้เฮงปังรวยให้ประสบความสำเร็จนอกจากบอกเรื่องราวแล้วว่าต้องดำเนินชีวิตไปอย่างไรนะครับทีนี้มาบอกเคล็ดลับสำคัญครับเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ ดาวพฤหัสเดินหน้าครั้งยิ่งใหญ่เสวยมหาอุดพลิกชีวิตพลิกชะตาวันนี้ครับผมจะมาให้เคล็ดลับ สำหรับทั้งสิบสองลัคนาราศีเลยนะครับ ห้าเคล็ดลับต่อจากนี้ครับเป็นห้าเคล็ดลับที่จะพลิกชีวิตพลิกชะตา หลังจากดาวพฤหัสเดินหน้าย้ายราศีครั้งยิ่งใหญ่ครับได้ตำแหน่งมหาอุดอันหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง อันหมายถึงชัยชนะความโด่งดังการประสบความสำเร็จนะครับในวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจนถึงยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ช่วงประมาณ หนึ่ง ไตรมาส สาม เดือนโดยประมาณนี้นะ วันที่ดวงดาวย้ายเนี่ยเป็นวันที่สำคัญที่สุดครับ เป็นวันที่ฟ้าเปิดดินเปิดบาดาลเปิดนะครับ ทั้งสามโลกธาตุหมื่นโลกธาตุเนี่ยเปิดเข้าหากันครับ เพราะฉะนั้นในวันที่ สอง ตุลาเป็นวันดีเดย์วันสำคัญครับ กัลยาณมิตรของผมทุกท่านทุกคนครับ ในช่วงเวลา หนึ่งทุ่ม สิบเก้า นาทีโดยประมาณนะครับ เป็นช่วงที่ดวงดาวทอประกายแสงแล้ว พระสุริยเทพคือพระอาทิตย์เนี่ยได้ลงสู่พื้นดินนะครับ ทำให้ดวงดาวเนี่ยทอประกายแสง จึงเป็นช่วงเวลาอันเป็นมหามงคลในวันเดียวนะครับ คือวันที่ สอง ตุลาคม ผมจะให้ไป ห้า เคล็ดลับครับ ใน ห้า เคล็ดลับนี้ เคล็ดลับที่หนึ่งในการรับดาวพฤหัสให้ชีวิต ปังเฮงรวยนะครับ ต้องนิมนต์พระสงฆ์สิบเก้า รูปครับ ในช่วงเวลา หนึ่งทุ่มสิบเก้า นาที นิมนต์ท่านเจริญพระพุทธมนต์ บทอันเป็นมหามงคลครับ รัตนสูตร ธรรมจักร พระสูตรต่างๆ อันเป็นมงคลที่พระพุทธเจ้าได้เคยสาธยายธรรมไว้แล้วนะครับ ให้พระสงฆ์สิบเก้า รูป เพราะพระพฤหัสเทวามีกำลังเท่ากับ สิบเก้า ครับ เจริญพระพุทธมนต์นะ แล้วเราก็พนมมือกำหนดจิตให้เป็นสมาธินะ หลังจากนั้นครับ นำน้ำพระพุทธมนต์ที่พระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์มาแล้วนะครับ ประพรมน้ำมนต์เพื่อขับไล่อัปมงคล เสนียดจันไรอัปปี สัพพทุกข์สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ทั้งหลายในกายสังขารขันธ์ห้าธาตุสี่อายตนะหกของทุกๆท่านนะครับ นี่คือเคล็ดลับที่หนึ่งครับ เคล็ดลับที่สองครับ หลังจากพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ มีน้ำพระพุทธมนต์ ปะพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ไล่ความอัปมงคล แล้วในวาระที่ดาวพฤหัสเสวยมหาอุด อย่าลืมนะครับ พระสงฆ์ต้อง สิบเก้า รูปเท่านั้น สองคือเราต้องนำผ้าไตรจีวรครับ ทั้ง สิบเก้า ชุด ถวายเพื่อเป็นพระพุทธบูชา พระธรรมบูชา พระสังฆบูชา แก่พระศาสนานะครับ แก่พระสงฆ์ สิบเก้า รูปที่มาเจริญพระพุทธมนต์ ข้อที่สามครับ ต้องถวายสังฆทานครับ สิบเก้า ชุดนะครับ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เช่นเดียวกันครับ ข้อที่สี่ครับ ต้องถวายพระพุทธรูปปางสมาธิอย่างน้อยครับ ต้องหน้าตัก เก้า นิ้วขึ้นไป เป็นเนื้อทองเหลือง เป็นเนื้อเงินยิ่งดี เป็นเนื้อโลหะยิ่งดีครับ นำพลังงานได้ดี แล้วก็สานต่ออายุพระศาสนาได้เป็นร้อยเป็นพันปีนะครับ อย่างน้อยหนึ่งรูปให้กับประธานของพระสงฆ์ทั้งมวลที่อาวุโสที่สุดนะครับ อย่างน้อยหรือจะถวายพระพุทธรูปปางสมาธินี้ทั้ง สิบเก้า รูปพระสงฆ์ที่มานั่งเจริญพระพุทธมนต์เลยก็ได้นะครับ นี่คือข้อที่สี่นะครับ ข้อที่ห้าครับ ต้องทำการ ปล่อยปลาปล่อยสัตว์น้ำนะครับ สู่อิสรภาพนะหรือว่าให้ชีวิตให้อิสรภาพรอดจากการประหัตประหารเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเก้ากิโลหนึ่งร้อยสิบเก้าชีวิตหนึ่งร้อยสิบเก้าตัวก็ได้นะครับเพื่อเป็นการลอยเคราะห์ลอยกรรมครับ หลังจากได้ทำบุญทั้งหมดตามที่ผมได้พูดนี้แล้วนะครับนิมนต์พระสงฆ์ยัตถาคือบทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีถวายบุญให้คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพพรหมเทวดาที่รักษากายสังขารของเราให้สรรพสัตว์ทั้งหลายให้เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนะครับนี่คือห้าเคล็ดลับที่ทุกท่านต้องทำในวันที่สองตุลาเท่านั้นและในเวลาหนึ่งทุ่มสิบเก้านาทีไปแล้วเท่านั้นนะครับกัลยาณมิตรของผมทุกท่านทุกคนสามารถทำได้นะครับอีกทั้งหลังจากเสร็จห้าเคล็ดลับนี้แล้วเราควรมีการบวงสรวงเทพพระพฤหัสเทวาด้วยของมงคลสีทองสีส้มหรือสีทองนะครับสิบเก้าอย่างอันไม่ทำลายสรรพชีวิตนะครับเป็นของเจเป็นมังสวิรัตินะของสิบเก้าอย่างพร้อมด้วยบายศรีมหาเทพบายศรีมหาพรหมบายศรีหลักเก้าชั้นบายศรีหลักห้าชั้นบายศรีเปิดทรัพย์บายศรีเปิดบารมีบายศรีคูตามตำรับตำราโบราณนะครับและมีการอ่านโองการบวงสรวงเพื่อขอพรครับแล้วก็จุดเทียนเทพพระพฤหัสเทวาเพื่อเปิดดวงชะตา ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับท่านทำเท่าที่ท่านจะมีความสามารถทำได้รวมกลุ่มกันทำก็ได้นะครับตามวัดวาอารามต่างๆหรือสถานที่ต่างๆครับหรือถ้าแต่ละท่านแต่ละคนเห็นว่ามันไม่สะดวกครับ ต้องการความเป๊ะความเนียบต้องการความเป็นมนต์ขลังนะเรียนเชิญท่านทุกคนครับมาร่วมบุญไปพร้อมๆกับผมครับในวันที่สองตุลาคมที่วัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษมนะครับผมจะได้เป็นผู้นำทุกท่านเนี่ยในการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะครับเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคน ที่มีความปรารถนาดีซึ่งกันและกันครับครอบครัวอาจารย์ซันครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทุกท่านทุกคนครับเราจะจัดงานบวงสรวงใหญ่นะครับนิมนต์พระสงฆ์สิบเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานปล่อยปลาลอยเคราะห์จะมีการบวงสรวงใหญ่จะมีการรำบวงสรวงจะมีการอ่านโองการบวงสรวงนะครับจะมีการขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชร ได้เล็กๆรวมกันหนึ่งร้อยแปดเส้นขึงเป็นตะข่ายเพชรโยงลงบนศีรษะของทุกท่านทุกคน ไม่เพียงเท่านั้นครับจะมีการผูกดวงชะตานะครับผูกดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับเข้ากับเทียนเทพพระพฤหัสเทวาเพื่อเปิดดวงชะตาดวงใครดวงมันครับ จะมีการให้ทุกคนเตรียมผมห้าเส้น เล็บนิ้วมือทั้งสิบนิ้วนะครับเศษเสื้อผ้าที่ท่านเคยใส่แล้วรวมถึงรูปถ่ายของท่านเพื่อทำพิธีลอยเคราะห์ลอยกรรมนะและจะมีพิธีการอ่านองค์การบวงสรวงทวยเทพพรหมเทวดาเพื่อเปิดดวงชะตาเพื่อถวายเครื่องสักการะเครื่องบวงสรวงทั้งหมดทั้งมวลอย่างยิ่งใหญ่นะครับอ่า ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับที่อยากจะร่วมพิธีอันเป็นมหามงคลได้ทำบุญด้วยได้เสริมดวงชะตาไปพร้อมๆกันด้วยนะครับรีบจับจองที่นั่งครั้งนี้เนี่ยด่วนเลยนะครับเพราะว่า ในวัดทรัพย์สโมสรเนี่ยคงจะรับจำนวนคนได้ จำกัดนะครับลงทะเบียนด่วนครับทางแอปพลิเคชันสีเขียวนะครับ at sign S U N ห้าเก้า นะครับด่วนเลยครับรับจำนวนจำกัดเต็มแล้วปิดรับทันทีไม่มีวัน ปิดการรับสมัครนะครับหวังว่าผมจะได้เจอกับกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนครับในวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับแล้วเรามาร่วมทำบุญกันมาร่วมถ่ายรูปกันมาพูดคุยกันนะครับแล้วเจอกันในงานพิธีครับ